สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมก็จะมาวาดก้านกล้วยแบบเวอร์ชั่น fake นะครับ <laughs> หรือก็คือ Bubba bubbaphant นั่นเองครับ นี่เราก็มาวาดทรงกลมก่อนเลยครับ จากนั้นก็มีเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้นจมูกนะครับ หรือจะเป็นเส้น balance ก็ได้นะครับ แบ่งครึ่งระหว่างตรงกลางนะครับ จากนั้นตรงนี้ก็คืองวงมันเลยนะครับนี่ ขึ้นชื่อว่าก้านกล้วยก็คือช้างนั่นเองนะครับจัดไปเลยนี่ พยายามวาดโค้งๆนะครับผมรู้สึกวาดเหมือนแป๊บน้ำเลยว่ะ <laughs> จากนั้นเราก็เติมเอกลักษณ์ของเรื่องนี้เลยนั่นก็คือปากที่มันแบบยิ้มกว้างๆยิ้มซะจนหน้าสยดสยองนะครับ <laughs> มันก็จะยิ้มแบบนี้แล้วก็มีลิ้นนะครับ ดิลิ้นผมก็จะกระดกกระดกหน่อยนะให้มันดูน่าหวาดกลัวนะครับน่าสะพรึงกลัว แล้วนี่ก็เติมปากไปประมาณเนี้ย จากนั้นเราก็ทำการวาดลูกตาครับตาก็กลมๆโตๆโตพอประมาณนะเหมือนไข่ห่านนี่อย่างนี้ จากนั้นก็มีลูกตาข้างในครับกลมๆนี่ แค่นี้ก็ออกมาเริ่มจะน่ากลัวแล้วนะครับ <laughs> แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหัวมันนี่ก็ยิกๆสองก้อนหน่อยครับ โค้งเป็นสองขยักแล้วก็คิ้ว จากนั้นเราก็เติมใบหูนะครับใบหูของช้างก็จะเป็นลักษณะใหญ่ๆเลยนะครับอย่างนี้เลยนี่ เนี่ยโค้งมาอย่างเงี้ยคล้ายๆเลข8นะครับ ก็โค้งไปเนี่ยประมาณเนี้ย นี่แค่นี้เราก็ได้หูของช้างละจริงๆก็ดูเหมือนปีกผีเสื้อนะครับเนี่ย <laughs> เนี่ย จะว่าเป็นปีกผีเสื้อก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็ร่างโครงนะครับ โครงของบับบ้าก็นี่ครับนี่ ตุ้ยนุ้ยเลยครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์นะครับเป็นหลอดไฟนั่นเอง บอกได้เลยนะตัวนี้นี่น่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะฉลาดนะครับถึงมีหลอดไฟเอดิสันใส่อยู่เนี่ย <laughs> แล้วนี่คือแขนนะครับ แขนนี้ก็ผมก็ยึดมาอย่างนี้ นี่ชูมือหน่อยแล้วก็ขา นี่ประมาณนี้แล้วง่ายๆเลยนะครับขาก็คล้ายๆทรงขาตุ๊กตาเลย นี่บานๆหน่อย เนี่ยแล้วก็หางครับหางก็แบบยาวๆแล้วก็ เป็นผู้ๆอย่างนี้ครับ นี่แค่นี้บับบ้าก้านกล้วยเวอร์ชันปลอมก็น่ากลัวแล้ว ก้านกล้วยบับบา ลิ้นงามด้วย carmine หลอดไฟใช้ yellow ให้ดูแค่เหมือนฉลาด หลอดไส้ต้องชาร์จแบตด้วย cobalt blue เท่านั้น สีผิวทั้งตัวน่าสยดสยองละเลงด้วยสี cerulean blue แบบมือสั่นเทา แต้ม blue อีกเฉดยิ่งทำให้ดูโดดเด่นมีเสน่ห์เติมดำจนดูเหมือนกลายเป็นช้างปีศาจที่น่าขนลุกชี้เดแม่เจ้า น่ากลัวมากกว่าน่ารักแล้วเนี่ย